วันนี้ได้พิจารณาคดีว่า คณะกรรมการคดีพิเศษจะรับเรื่องที่ พิจารณาค้างตกค้างอยู่ตั้งแต่ครั้งที่แล้วเนี่ยมาเป็นคดีพิเศษหรือไม่ ในที่ประชุมได้มีการพูดคุยถกเถียง หลากหลายประเด็นหลากหลายหลากหลายความเห็นไม่ใช่หลากหลายประเด็นนะครับก็เราได้พิจารณาอย่างใช้ดุลยพินิจอย่างเต็มที่ใช้หลักการข้อกฎหมายทั้งหมดอย่างครบถ้วน และก็ได้พยายามที่จะหาแง่มุมต่างๆมาดูนะครับจนให้ได้ข้อยุติเพราะว่าทราบดีว่าคดีนี้เป็นคดีที่เกี่ยวพันกับสถาบัน นิติบัญญัตินะครับที่ที่สำคัญของประเทศและก็เป็นคดีที่ มหาชนนะครับประชาชนพี่น้องทั้งหลายเนี่ยก็ให้ความสำคัญให้ความสนใจติดตามสื่อมวลชนคอลัมนิสต์ต่างๆก็ให้ความสำคัญนะครับเพราะฉะนั้นเราได้พูดคุยกันเสร็จแล้วได้มีข้อสรุปแบบนี้นะครับผมจะกราบเรียนข้อสรุป ประเด็น ที่หนึ่ง การประชุมวันนี้บอร์ดการบอร์ดกคพได้พิจารณาบนฐานข้อเท็จจริงกรณีที่มีผู้เสียหายมาร้องทุกข์คำกล่าวหากับทาง ดี เอส ไอ ว่ามีการกระทำความผิดตามกฎหมายที่เข้าข่ายเป็นคดีพิเศษหรือไม่ ดังนั้นวันนี้ทางบอร์ดเองไม่ได้พิจารณาเกี่ยวเรื่องกระบวนการเลือกสวใดๆซึ่งบอร์ดเห็นว่าการกระทำความผิดที่มีการมาร้องทุกข์มีลักษณะเป็นการกระทำผิด ฐานการฟอกเงินที่มีลักษณะเป็นคดีพิเศษตามกฎหมาย การสอบสวนคดีพิเศษซึ่งสอดคล้องกับกฎหมายการได้มาซึ่งสวที่ระบุไว้ว่าการใช้ทรัพย์สินเพื่อจูงใจให้เลือกหรือไม่เลือกผู้สมัครเป็นความผิดฐานฟอกเงินด้วย ทางบอร์ดขอย้ำว่าการพิจารณาคดีว่าเป็นคดีพิเศษครั้งนี้ผ่านการพิจารณาของบอร์ดที่ประกอบไปด้วยผู้ทรงคุณวุฒิที่มาจากหลากหลายที่ ไม่ใช่เป็นการตัดสินใจจากคนใดคนหนึ่งอันสะท้อนให้เห็นถึงความโปร่งใสตรวจสอบได้ทุกอย่างเป็นไปตามกฎหมายทั้งหมดเพื่อประโยชน์ของประชาชนอย่างแท้จริง ข้อสอง ทางบอร์ดขอย้ำว่าการพิจารณาในวันนี้ไม่ใช่การเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับหน้าที่และอำนาจของกกต.ใดๆทางกกต.เองท่านก็ทำงานของท่านในฐานะผู้ดูแลจัดการการเลือกตั้ง ทางเราเองเป็นหน่วยงานของรัฐที่ดูแลเรื่องการดำเนินคดีอาญาเกี่ยวกับกลุ่มบุคคลที่จะกระทำความผิดตามกฎหมายการสอบสวนคดีพิเศษเท่านั้นดังนั้นจึงเป็นการทำงานคู่ขนานประสานงานร่วมมือกันแลกเปลี่ยนข้อมูลกัน ได้เพื่อให้ เพื่อให้การบังคับใช้การบังคับใช้กฎหมายของตนเองที่แตกต่างกันแต่มีเป้าหมายเดียวกันคือพี่น้องประชาชน เพราะต้องไม่เห็นไม่ลืมว่าทาง ดี เอส ไอ เองได้รับการร้องทุกข์จากประชาชนผู้เสียหายครั้นจะทิ้งนิ่งเฉยก็ไม่ได้เพราะจะกลายเป็นการละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ไปซึ่งผลเสียจะเกิดกับ ประชาชน ข้อที่สาม การที่ทาง ดี เอส ไอ รับเรื่องนี้ไว้ไม่ได้หมายความว่าผู้ถูกกล่าวหาเป็นผู้กระทำความผิดทางกฎหมายแล้วแต่ต้องมีกระบวนการทางกฎหมาย อีกมากมายในการที่จะบอกว่าผิดจริง รัฐธรรมนูญก็บัญญัติรับรองไว้ว่าผู้ถูกกล่าวหายังเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่ ดังนั้น ก็เป็นไปตามกระบวนการทางกฎหมายทั้งหมดเพื่อประโยชน์ของผู้ถูกกล่าวหาด้วยและที่สำคัญคือเพื่อประโยชน์ของพี่น้องประชาชนเพราะต้องไม่ลืมว่าคดีนี้เป็นคดีมหาชนเราทำตรงนี้ก็เพื่อประชาชนไม่ใช่เพื่อใครคนใดคนหนึ่ง ในที่ประชุมมีองค์ประชุมทั้งหมดสิบแปดท่านนะครับ เ เราได้มีมตินะครับชี้ขาดในกรณีการสมคบสมคบกันในความผิดฐานฟอกเงินของบุคคลหรือคณะบุคคลที่กระทำผิดเป็นอั้งยี่ที่เกี่ยวกับการได้มาซึ่งวุฒิสมาชิกเมื่อพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตามที่ฝ่ายเลขานุการเสนอมา เป็นคดีพิเศษตามมาตราตามมาตรา ยี่สิบเอ็ด วรรคหนึ่งแห่งพระราชบัญญัติการสอบสวนคดีพิเศษ พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ส่วนคดีอาญาใดที่ต่อเนื่องหรือเกี่ยวข้องกับคดีพิเศษดังกล่าวเป็นคดีพิเศษตามมาตรา ยี่สิบเอ็ด วรรคสอง ซึ่ง เพื่อทำการสอบสวนต่อไปทั้งนี้หากพนักงานสอบสวนคดีพิเศษ พบการกระทำความผิดตามพระราชบัญญัติประกอบกกตประกอบ รัฐธรรมนูญว่าด้วยการได้มาซึ่งสมาชิกวุฒิสภา พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มาตรา เจ็ดสิบเจ็ด วรรคหนึ่ง อันอยู่ในหน้าที่และอำนาจของสำนักงานกกตให้แจ้งคณะกรรมการเลือกตั้งทราบเพื่อพิจารณาตามหน้าที่และอำนาจต่อไปโดยไม่ต้องมีมติให้คดีดังกล่าวเป็นคดีพิเศษตามมาตรา ยี่สิบเอ็ด วรรคหนึ่งแต่อย่างใด ว่าหนึ่ง สอง วงเล็บสองแต่อย่างใดนะครับก็ที่ประชุม สิบแปด เสียงนะครับก็เราได้พิจารณานะครับก็ยกเห็นชอบให้เป็นคดีพิเศษ สิบเอ็ด เสียง นะครับเอ่อเห็นไม่เห็นชอบให้เป็นคดีพิเศษ สี่ เสียง แล้วก็งดออกเสียง สาม เสียงด้วยเหตุผลที่บางท่านนะครับจะมีบทบาทเกี่ยวข้องในการที่จะชี้ขาดหลายเรื่องในคดีต่อไปจึงของดออกเสียง ทั้งหมดก็เป็นข้อสรุปของคณะกรรมการแล้วได้มีการลงมติรับรองผลการตัดสินตามที่ผมได้เรียนมาแล้วทั้งต้นเป็นเอกฉันท์ทั้งหมด
ขั้นตอนหลังจากนี้จะยังไงต่อคะ
เชิญเลย คนที่เกี่ยวข้อง ครับเชิญครับ
ครับทางสื่อมวลชน วันนี้ก็คือ การ เป็นคดีพิเศษ โดย จริงๆเป็นโดยอัตโนมัติ ท้ายพระราชบัญญัติการสอบสวนคดีพิเศษ มาตรา ยี่สิบเอ็ด วรรคหนึ่ง แต่ในมาตรา ยี่สิบเอ็ด วรรคหนึ่ง ปกตินั้น อธิบดีกรมสอบสวนก็ชี้ได้เลย นะแต่เนื่องจากว่า มีข้อมูลบางประการที่เป็นข้อสงสัย ซึ่งการชี้ขาดข้อสงสัยนั้น เขาให้คณะกรรมการคดีพิเศษ โดย คณะกรรมการคดีพิเศษ ก็ครึ่งหนึ่งของผู้เข้าประชุม ซึ่งคณะกรรมการเสียงส่วนใหญ่ก็เห็นว่า ชี้ขาดแล้วว่ามันเป็นคดีพิเศษ โดยอยู่ท้ายพระบัญญัติอยู่แล้วไม่ต้องมาตามมาตรา ยี่สิบเอ็ด วรรคสอง ขั้นตอนออกจากนี้ไป ก็เหมือนเป็นหลักค้ำประกันให้ตัวท่านอธิบดีว่าก็ไปรับเรื่องเป็นคดีพิเศษแต่คดีพิเศษในคดีนี้ขอให้พนักงานอัยการ มาร่วมสอบสวนด้วยเพื่อให้เกิดประสิทธิภาพอำนวยความยุติธรรม และก็เพื่อให้การปฏิบัติงาน มีความโปร่งใส ก็อันนี้ก็ขอให้อัยการมาร่วม ส่วนขั้นตอนต่อไป ก็เป็นเรื่องที่ กรมสอบสวนคดีพิเศษจะไปตั้ง คณะพนักงานสอบสวน แล้วก็สู่กระบวนการสอบสวนครับ
ท่านรัฐมนตรีครับแล้วคดีนี้ซึ่งมันจะต้องเกี่ยวข้องกับกกตในฐานะผู้ดำเนินการเลือกตั้งต่อไปนี้ถ้าเวลาตั้งคณะกรรมการขึ้นมาแล้วถ้าเรียกนี่กกตต้องมาไหมฮะหรืออะไรอย่าง
คือ ในพระราชบัญญัติสอบสวนเนี่ยถ้าไปสอบสวนมีคดีเกี่ยวเนื่องเกี่ยวพัน หรือคดีจะไปความผิดอะไรมากมายกว่านี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นคดีพิเศษโดยไม่ต้องมาขอคณะกรรมการ ในส่วนที่เป็นของคณะกรรมการการเลือกตั้งเนี่ยก็เรียนว่าที่ผ่านมาเนี่ย กกต.ก็ประสานงานกับกรมสอบสวนอยู่แล้วก็ทำหนังสือมาซึ่งในหนังสือฉบับนั้นยังไม่ยกเลิกนะ แต่ว่าในในการทำงานก็คง มันเนื่องจากกฎหมายมีการทับกัน ก็อาจจะต้องมีการประสานงานกัน นะครับ
แสดงว่าต่อไปนี้ตัวอาจจะต้องมาแล้วหนังสืออาจจะไม่พอแล้วอย่าง
ไม่ไม่ใช่เพราะว่าข้อหาที่เป็นฐานฟอกเงินเนี่ยเกิดมาจากฐานอ้างยี่นะอ้างยี่ซึ่งก็มีการอภิปรายและก็ความผิดอาญาอื่น ก็ก็จะมาประกอบแล้วต่อไปนี้ก็เป็นอยู่ขั้นตอนของพนักงานสอบสวน ซึ่งที่ประชุมก็เปิดโอกาสให้คณะกรรมการ ได้มีความเห็นนะครับพอเห็นว่า ความจริงมันเป็นคดีพิเศษโดยอัตโนมัติแล้วคือฐานฟอกเงินแต่ก็มีเหตุสงสัยเรื่องรายละเอียด ว่ามูลค่าของทรัพย์สินเนี่ย มีมูลน่าเชื่อว่าเกินกว่าสามร้อยล้านไหมก็มีการ มีการสงสัยเพราะว่า ทาง ดี เอส ไอ จะดูเส้นเงินด้วยกับพยานบุคคลว่าเกินอย่างเงี้ยก็ขอให้คณะกรรมการคดีพิเศษเป็นผู้ชี้ขาดคำชี้ขาดของคณะกรรมการคดีพิเศษในทางกฎหมายถือว่าเป็นที่ยุตินะการเป็นคดีพิเศษก็ไม่ใช่หมายความว่าเราจะทำ อย่างต่างจากอื่นแต่เรามีผู้เชี่ยวชาญในการสอบสวนแต่ที่สำคัญเราก็อยู่ตามพยานหลักฐานและต้องให้ความเป็นธรรมทุกฝ่าย
ยังมีบางฝ่ายพยายามที่จะสื่อสารกับสังคมว่ากกตเขามีหน้าที่ทำอยู่แล้วแต่ ดี เอส ไอ เนี่ยจะรับตรงนี้มาเนี่ยเพราะต้องการดึงให้เป็นการเมืองตอนนี้ท่านอยากบอก
นี่นี่กกตก็ทำอยู่นะเราให้กกตก็ทำในในบทบาทนะครับเพราะหนังสือตอบกกตก็ชัดเจนแล้วเพราะกกตได้ตอบหนังสือมาว่าความผิดอาญาอื่นเขาเขาเขาก็เป็น กกตไม่มีอำนาจนะกกตก็ตอบมาแล้วนะครับ
กลุ่มสวในสภาเขาก็ตบเท้ากันหึ่มห้ำเลยค่ะว่าจริงๆแล้วเนี่ยพวกเขาเนี่ยได้มาโดยชอบไม่ได้มีการฮั้วหรือว่ากระทำความผิดตามที่มีการกล่าวหาหรือว่าตั้งข้อสงสัย อันนี้เราจะกระทำเรื่องนี้โดยละเอียดเลยไหมคะเพื่อไม่ให้มีการแบบเหมือนเอาไปพูดหรือว่ามีการตั้งข้อสงสัยในสภาอีกอะค่ะ
ท่านท่านก็มีกระบวนการตรวจสอบได้อยู่แล้วก็ เราเราก็เคารพท่านนะนะแต่ว่าอยากจะเรียนว่าวันนี้คณะกรรมการก็ ไม่ได้มีฐานทางการเมืองเลย แล้วก็ เราก็ ท่านประธานพูดในที่ประชุมว่า เรื่องนี้มันเป็นที่มีความ สำคัญและเราถือว่ากระทบต่อความมั่นคง อยากจะพูดไว้ว่าอำนาจนิติบัญญัติถ้า เราไปครอบงำ การใช้อำนาจนิติบัญญัติเนี่ย มันจะมีส่งผลกระทบ ในหลายๆเรื่องแต่ว่าเราไม่ได้หมายความว่าเราไปทำเรื่องนั้นแต่ว่าเราทำ ในฐานของ ความผิดที่ฟอกเงิน แต่ถ้าขยายไปอ้างยี่หรือจะความผิดอื่นก็เดี๋ยวพิจารณาอีกทีแต่ว่าเราก็ยินดีถ้าท่านอยากจะมาให้การหรือแสดงความบริสุทธิ์เราก็พร้อมที่จะรับ ครับ
ท่านคะทำไมนะวันนี้มันมีการถกเถียงไม่รับอ้างยี่อ่ะ
ท่านรัฐมนตรีหนักใจไหมครับท่านถูกมองเหมือนเป็นตำรวจกระสุนตก
เดี๋ยวต้องให้ท่าน ท่านรองนายกตอบเข้ามาหนักใจ
จริงๆผมคิดว่าเรื่องนี้คณะกรรมการทุกท่านก็ มีความหนักใจ เพราะว่าเป็นประเด็นที่มันเกี่ยวพันกับอย่างที่ผมเรียนไปแล้วมันเกี่ยวพันกับสถาบัน นิติบัญญัติของเรานะครับแล้วก็เกี่ยวพันกับเรื่องที่สาธารณชนมีความคิดเห็นและก็มองอยู่ เพราะฉะนั้นถึงได้กำชับกันในที่ประชุมว่าเราจะพิจารณาเรื่องนี้อย่างใช้ดุลยพินิจให้ละเอียดรอบคอบ โดยอิงข้อกฎหมายอิงข้อมูลต่างๆแล้วก็พยายามจะตัดสินว่าอะไรคือสิ่งที่ดีที่สุดเพราะว่ามาจนถึงวันนี้เนี่ยนะครับครั้งที่แล้วได้เลื่อนไปก็เห็นว่าเราก็พยายามจะหาข้อยุติที่เป็นที่รอบคอบที่สุดแล้วเพราะฉะนั้นวันนี้ได้ได้เรียนผมได้เรียนที่ประชุมไปแล้วว่าเราพิจารณาเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับเรื่องความสัมพันธ์บุคคลไม่เกี่ยวกับเรื่องการเมืองเราพิจารณาตามข้อกฎหมายแท้ๆและสิ่งที่ต้องทำเพราะว่าเราก็ทราบดีว่าแต่ละท่านเนี่ย ก็ต้องกังวลใจในเรื่องว่าถ้าเราทำอะไรที่ไม่ถูกไม่ควรเนี่ยมันจะมีผลนะครับเพราะนั้นอันนี้เป็นความหนักใจที่ที่ก็ไม่ได้มีปัญหาว่าเราจะตัดสินใจอย่างไรเพราะนั้น เราเชื่อว่าเราได้ทำสิ่งที่รอบคอบมากที่สุดแล้วมีการพูดคุยกับทุกฝ่ายมีการให้คณะกรรมการออกไปข้อโต้แย้งอะไรต่างๆเรากลับไปทำมาถูกกระบวนการทั้งหมดนะครับก็คิดว่าเราตัดสินใจไประดับชอบนะครับมันไม่มีปัญหาอะไรเราทำถูกต้องตามกฎหมายและตามกระบวนการทั้งหมดผลออกมาอย่างไรก็อย่างนั้นและขณะนี้เนี่ยก็ยังเป็นแค่กระบวนการที่รับมาเพื่อจะสืบสวนสอบสวน ทั้งหมดมันก็ยังไปอยู่ที่ศาลยุติธรรมที่จะต้องไปตัดสินในขั้นสุดท้ายอยู่ดีเราไม่ใช่ผู้ชี้ขาดความถูกความผิดนะ
ท่านติคะวันนี้เนี่ย มตินะคนที่เข้าร่วมประชุมวันนี้สิบแปดคนแล้วก็ออกเสียงรับในสิบเอ็ดถือว่าเป็นมติก็ท่วมท้นแล้วก็เป็นเอกฉันท์เลยเลยใช่ไหมคะ
ครับก็ในในข้อกฎหมายบอกไว้ว่าเสียงครึ่ง ถึงจะโผล่ขึ้นมา
ค่ะ สรุปตรงนี้นิดนึงค่ะเพราะว่าตามปกติมันจะต้องสิบห้า
เมื่อเช้าบอกว่ามาสิบเก้าท่านนะคะแต่ว่าวันนี้บอกว่าสิบแปดท่าน
ค่ะอธิบายตัวเลขนิดนึงค่ะมติว่าตกลงแล้ว
คืออย่างนี้ฮะ ถ้าเป็น มาตรา ยี่สิบเอ็ด นะฮะน้องไปเปิดเปิดตัวกฎหมายดูก็ได้ การรับเป็นคดีพิเศษเนี่ยถ้ารับตามวงเล็บสองเนี่ยเขาเขียนไว้ว่าต้องใช้มติสองในสาม ของ กรรมการที่มีอยู่
อ๋อกรรมการ
อ่าวันนี้มีอยู่ยี่สิบสองคนสองในสามก็ประมาณสิบห้าท่าน เปิดเรารับตามวงเล็บหนึ่ง คือเป็นกรณีที่กฎหมายเขียนอยู่แล้วมีประกาศกคภอยู่แล้ว เอ่อใช่ฮะเขากฎหมายมาตราสิบเอ็ดของพรบการสอบสวนคดีพิเศษเนี่ยให้โยนกลับไปใช้พรบวิธีปฏิบัติราชการปกครองซึ่งให้นับคะแนนเสียงข้างมากของที่ประชุม หมายความว่าหมายความว่าไม่นับของกรรมการทั้งหมดแต่วันนี้มาประชุมกี่ท่านก็เอาเสียงข้างมากตัดสิน
ค่ะ
มันคนละคนละคนละวรรคกันฮะคนละมาคนละวงเล็บกัน
ค่ะ
วันนี้มาสิบแปดฮะ เสียงข้างมากคือสิบเอ็ด งดออกเสียงสามแล้วก็ไม่ไม่เห็นด้วยสามไม่เห็นด้วยสี่ฮะสี่
ท่านอธิบดีครับ
ขาดใคร ขาดใคร
รับเป็นคดีพิเศษแล้วท่านเหมือนเป็นหน้าด่านเลยตอนนี้หนักใจไหมครับ
ผมเป็นฝ่ายกฎหมายฮะเป็นผู้ทรงวุฒิฝ่ายกฎหมาย
หนักใจไหมครับ
ผมผมก็ยึดหลักกฎหมายครับว่าถ้ามีท่านใดมาปรึกษาผมก็เอาหลักกฎหมายเป็นตัวตั้งครับ
ขออนุญาตถามสี่เสียงที่ไม่เห็นด้วยเนี่ยค่ะเหตุผลที่ที่ท่านได้ได้ได้อธิบายในที่ประชุมเนี่ยค่ะว่าไม่เห็นด้วยเนี่ยท่านให้เหตุผลว่ายังไงบ้างคะอันนี้ขออนุญาตเอาเท่าที่เท่าที่เปิดเผยก็ได้ค่ะ
ผมผม ผมเข้าใจว่าเป็นเรื่องอภิปรายที่ประชุมนะฮะแต่เดี๋ยวคงผมเข้าใจว่าทางกรมสอบสวนคดีคงทำเพรสข่าวใช่ไหมครับแต่ก็สรุปให้ฟังว่าแต่ความเห็นส่วนบุคคลของท่านเนี่ย
อ่าค่ะ
เข้าใจเป็นเรื่องเอกสิทธิ์เป็นเรื่องของการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล ไม่ไม่ควรนำมาเปิดเผยครับเป็นเรื่องส่วนบุคคลท่านว่าผลของการออกมติเนี่ยบอกได้ว่าออกเสียงอย่างไรแต่ความเห็นของท่านนี่เป็นความเห็นที่ท่านมีเอกสิทธิ์ที่จะสงวนต้องขออนุญาตไม่ไม่ตอบ
เรื่องรายชื่อที่มีการเผย
แต่แต่ไม่ไม่ได้ระบุคนได้ไหมคะแต่ว่าให้ให้ความเห็นว่าโอเคอาจจะไม่ได้บอกว่าสี่คนนั้นเป็นใครแต่ว่าเป็นทิศทางแบบไหนว่า
นะครับ
มันเป็นเป็นชุดความรู้ได้เหมือนกันนะคะว่าเหตุผลคืออะไรยังไง
เหตุผลหลักอะค่ะ เหตุผลหลักอย่างเงี้ยค่ะท่านอธิบดี
ก็ อันนี้มันเป็นเรื่องในการประชุมนะฮะเพียงว่าขออนุญาตเปิดเผยว่ามติ รายงานประชุมเป็นเรื่องมันมีผลต่อ การบังคับใช้กฎหมายประสิทธิภาพในการบังคับใช้กฎหมายถ้าถ้าไปพูดแล้วมันจะเป็นทำให้รูปคดีหรือว่าการรวบรวมพยานหลักฐานมันมันเบี่ยงเบนไปจากความเป็นกลางก็ขออนุญาตไม่ตอบนะครับครับ
รายชื่อที่มีการหลุดไปก่อนหน้านี้เราห่วงหรือว่ากลัวว่าจะกระทบกับการสอบสวนไหมคะเพราะว่ามันมีการหลุดออกไปเป็นจำนวนมากเลย
หลุดหลุดไปก็เป็นเรื่องหลุดนะครับไม่ใช่เรื่องข้อเท็จจริง เมื่อเมื่อมันเป็นเรื่องที่ไม่ใช่ข้อเท็จจริง จะจริงหรือไม่จริงเราไม่รู้แต่หลุดไปก็ต้องคือว่าเอกสารหลุดไปก็ไม่เกี่ยว จริงหรือไม่จริงไม่มีใครยืนยัน เพราะฉะนั้นเราไม่รู้เลยว่าหลุดผมยังไม่ทราบเลยว่าหลุดอะไรออกไป
ไม่ได้กังวลว่าจะกระทบกับว่ารายชื่อคนพวกนี้เนี่ยถ้าเกิดเอามา
ไม่ครับเพราะว่าหลังจากโหวตแล้วเนี่ยผมได้ขอให้ที่ประชุมรับรองผลโหวต ซึ่งก็ยืนยันตามทั้งหมดในสิบแปดเสียงเป็นเอกฉันท์ก็ถือว่าตรงนี้เป็นมติที่ชัดเจนแล้วก็รายละเอียด ผมว่ามันมีปัญหาเกี่ยวกับรูปคดีด้วยและก็อะไรด้วยผมว่าอย่าไปแตะรายละเอียดเรื่องนี้เลย
ท่านท่านคะถามเรื่องกรณีการฟอกเงินทำไมถึงรับเพราะว่ามันมีความผิดที่มีมูลค่าเกินสามร้อยล้านแบบนี้ไหมคะ ในส่วนของ
ไม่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 ใช่ว่าต้องสามร้อยล้านอย่างเดียวมันมีรายละเอียดของกฎหมายอ่ะให้ท่าน
อธิบายหน่อยค่ะทำไมถึงรับเรื่องฟอกเงิน
ถามผมก็อธิบายหลักกฎหมายยาก
เป็นเป็นอาการที่ร่างฟ้องอย่างนี้อยู่แล้ว
ในในตัวประกาศกคพเนี่ยนะครับเขากำหนดว่าในวงเล็บหนึ่งนะฮะที่เป็นโดยออโต้เนี่ยเขียนอยู่แล้วว่า เรื่องใดเป็นคดีพิเศษบ้างมีประกาศกคพแนบท้ายนะฮะซึ่งอันนี้มันเข้าลักษณะความผิดเกี่ยวกับการฟอกเงิน ในในมูลในในตัวเดี๋ยวเดี๋ยวทางพิธีคงจะแจกเพรสข่าวไปว่าไอ้ข้อกฎข้อประกาศอันนี้คืออะไรเป็นความผิดประเภทที่เจ็ดนะครับว่าความผิดฟอกเงินเนี่ยเข้าเพราะอะไรมีมูลเหตุมีมูลอันน่าเชื่อว่า ทรัพย์สินที่ใช้ในการกระทำความผิดที่เกี่ยวเนื่องในการกระทำความผิดเนี่ยเกินตั้งแต่สามร้อยล้านบาทขึ้นไป ซึ่งประเด็นของที่ประชุมก็เอามาพิจารณาทุกทุกเอ่อ wording เลยนะฮะไอ้คำว่า มีมูลอันน่าเชื่อว่าเป็นอย่างไร ทรัพย์สินที่ใช้ในการกระทำผิดเป็นอย่างไรแล้วก็ ตั้งแต่สามร้อยบาทเป็นสามสามร้อยล้านบาทเป็นอย่างไรก็เอามาพิจารณาทุกประเด็นฮะแล้วก็ดูว่ามันเข้าหลักเกณฑ์ตามประกาศนี้ไหม แล้วก็มีมติตามที่ที่แถลงท่านท่านรองท่านรองนายกได้แถลงให้น้องๆทราบครับ
ประเด็นสามร้อยล้านบาทเนี่ยคิดคิดจากอะไรครับคิดจากฐานอะไรในคดีนี้
คือมันหมายความว่าในแนวทางการสืบสวน
คือขออนุญาตไม่ตอบเพราะว่ามันเกี่ยวกับการบังคับใช้กฎหมายจะเสื่อมประสิทธิภาพถูกไหมฮะคือเป็นรูปคดีที่เราเปิดเผยไม่ได้แต่เราบอกมติได้ครับวิธีการคำนวณว่ามาอย่างไงอะไรมันเป็นรูปคดีนะเป็นพยานหลักฐานเป็นพยานหลักฐานเปิดเผยครับ
โอเคนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ท่าน ค่ะแต่หลังจากนี้ถ้ามีการเลือกตั้งแล้วเกิดมีผู้ใดไม่พอใจขึ้นมาก็จะมาร้อง ดี เอส ไอ ได้ ไหมคะหลังจากนี้
ไม่ใช่ครับก็ทุกอย่างจะล็อกได้หรือไม่ได้ต้องตามเป็นไปตามข้อกฎหมายและก็ข้อเท็จจริงนะครับไม่ใช่ทุกคนก็ร้องได้ร้องได้แต่ว่ารับไม่ได้ไม่รับก็ได้
แล้วต่อไปจะต้องร่วมมือกับกกตในลักษณะไหนครับต้องทำงานร่วมกัน
อย่าไปคิดว่าเราแตกแยกกันนะครับ เราก็ยังทำงานร่วมกันได้อยู่แล้วนะครับแม้คดีนี้ก็ยังต่างฝ่ายต่างดำเนินการไปและอะไรที่เกี่ยวกันมันก็ประสานงานกัน โอเคนะครับสวัสดีครับ
บอร์ดประชุม ยี่สิบสอง คนค่ะตำรวจสามนายไม่ลา
คน
มีคนลาระหว่าง
มีคนรา มีคนลา
เขาต้องไปประชุมต่างประเทศ
ใครใครอะคะ
ท่านมีความสามารถอยู่แล้ว
ได้รับผลไปแล้วเพราะเราหมอต้องไปประชุมต่างประเทศ